พุ่นนะพี่น้องเริ่มโป่งหลายแล้วผักหวาน คาแต่แดดร้อนหลายบ่ได้เก็บ มื้ออื่นพุ่นล่ะค่อยสิเก็บ มื้อนี้คือสิบ่ได้เก็บดอก เริ่มโป่งหลายแล้วเด้ช่วงนี้ ห้องหนึ่งหันออเดอร์เขาเร่งๆ โป่งนำก็บ่ทัน ช่วงนี้โป่งแล้ว สิได้เก็บแล้วล่ะ แต่ว่าที่แน่ๆมื้อแลง คันบ่ฮ้อนหลายก็สิเก็บไปยายอยู่ ห่าเที่ยก็ฮ้อนหลายก็หดสวน หดสวนซั่วสิแล้วบ่มีเวลาเก็บเลย หดหั้นหดนี่ หดหั้นหดนี่เอาไปมา ค้ำเอาซื่อๆบ่มีเวลาเก็บ ม่วง อันนี้ม่วงแก้วเด้นี่ ม่วงแก้ว ปีกายบ่เป็นหน่วย ปีนี้เป็นหลายต่อปีนี้ ฮังมดแดงก็มี ปีกายบ่เป็นหน่วยให้กินเลยเด้ ปีนี้เป็นสิหลายหน่วยอยู่ เป็นหลายอยู่ไสแหน่ล่ะคือว่าแต่ว่าหลาย มีแต่ฮังมดแดง ฮังมดแดง เฮ้ยที่ทางพี่ อืม มีหน่วยอยู่ แต่หน่วยบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ม่วงแก้ว มันจะเริ่มเป็นหน่วย ออกลาก็อันนั้น แต่ว่ายอดผักหวานนี่โป่ง โป่งหลายอยู่ นี่สิเก็บไป สิเก็บน้อยๆสิหาเก็บยอดใหญ่ๆดอก ยอดน้อยๆสิเก็บมื้ออื่น มันสิเก็บยอดยาวๆไปนึ่ง ไปนึ่งใส่เห็ด ว่าสิหาเก็บยอดยาวๆเด้เก็บน้อยๆน้อยๆบ่ได้เก็บเด้ นี่เก็บยอดยาวๆสิไปก่อน ยอดน้อยๆมื้ออื่นก็สิเก็บ ยอด ยอดใหญ่ๆเก็บออกก่อนเนี่ย นี่ยอดน้อย นี่มันจะปรุงไหม อันนี้ยอดยาว ยอดยาวก็สิเก็บออกไปอยู่ ให้เขาปรุงไหม ยอดยาวๆเก็บออก ยอดน้อยๆมื้อยอดน้อยๆมื้ออื่นเขาสิเก็บดอก ช่วงนี้พอได้ใหญ่ปานใด ปีนี้โป่งบ่ดีเด้ ปีกายนี่โป่งดีคัก ปีนี้มัน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวมันเลยบ่โป่งดีปานใด ตามตามสภาพอากาศเด้พี่น้อง อากาศร้อน อากาศร้อนโป่งดี ปีนี้เดี๋ยวร้อนโอ้ยต้นนี้ ต้นนี้บ่ได้เบิ่งจักเที่ยพุ่น แตกยอดเต็มอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เก็บยอดใหญ่ก่อนดอก ก็ไปนึ่งใส่เห็ด อยู่กับสวนแท้ๆก็บ่กินหลายเด้ ไปนึ่งเที่ยละอั่น กำน้อยๆก็กินบ่เบิดเด้ นี่ อันนี้ก็แล่นนำคนเนี่ยอันนี้ กะเว้านี่ก็แล่นนำคน โอ้ ยอดนี่คือเป็นใบมนๆคือบ่ใบบ่คือหมู่ แต่ละต้นใบบ่คือกันเด้ต้นนี้ใบมน นี่ ต้นนี้ใบมน ใบใหญ่ๆเก็บใบใหญ่ๆออกก่อน ให้เขาปลงใหม่ หาลางเที่ยก็ บ่เบิ่งทั่วถึงเด้พี่น้องจะว่ามันใบใหญ่พู้นเด้ นี่คือจั่งจั่งซี้เห็นบ่ ปูดองก็สิเก็บอันใหญ่ๆก่อนพู้นน่ะ กินก็บ่ใช่ว่าสิกินหลาย เป็นจั่งซั้นเด้ ผู้อยู่กับหม้องแท้ๆบ่ค่อยกินปานใดเด้ อืมแต่เที่ยขี้อยากว่าซั้น นี่หมากน้อย นี่ ตัวนี้ออกหมากลาก็เขา แต่อยู่สวนพู้นนี่ใหญ่แล้ว ปกติเมษานี่สุกแล้วถ้าได้ไปเบิ่งอยู่ แล้วปูดองก็ย่างหลายอย่างแล้วถ้าได้เข้าไปเบิ่งอยู่ เก็บบ่หลายก็พอดอก เก็บอันแม่ก็ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องนี่โป่งยอดน้อย จ้าขอบคุณที่รับชมคลิป